โอ้โหทนนนเยี่ยานะคมาใจ่ควเร็วท่านไม่มีใครเท่าท่านน้องไปคนเชิญมึงอะ I'm your match commentator Derek Ray, and ready to provide expert oh. analysis alongside me <laughs> is Stuart Robson. And given the situation in the title race, a positive display is what they need if they are to stay in the hunt. It's Spain versus France. Yeah. Well, to <laughs> <few points> <laughs> <laughs> today, Derek. Otherwise, it's over. Yeah, yeah. Here, yeah, here, wing, wing, go here, AI. We just didn't เออจังหวะออกข้างอ่ะแม่งฉีกเองมาวิ่งขาทายผู้เล่นได้ทุกคนเงแล้วมีคนหาช่องให้สองคนเฮ้ย้าเยืองเลือกมาเอ้าเฮ้ยค้างนานเลยเฮ้ยโอ้ยเจคอ จะไม่ผ่านกันเลยหรือล่แกเฟสแกเฟสดีโอ้โหของมาก

อย่ายิงยิงจนค้างเลยอ่ะมึงมึงพวกโคตแค่สองสัมผัสเองนะเว้ยนี่แต่มันยิงแรงมากเลยอ่ะยิงจนค้างอ่ะเมื่อกี้อ่ะอีไอพวกทีมติกิตาก้าเอ้ยอืม ไม่ให้เอาแล้วบอลบอลถึงมือชายคนนี้อเหียเสียบแม่แดงดิ <c oughs> ดจานเอาม <c oughs> ันแดงอ่เฮ <c oughs> <ย>ียเหียเสียบท่านขอท่าน โอ้ยเงี้ยท่อนแดงเนี่ยโอ้ยถึงเสียบท่านประทานกูไม่หยุดเลยอะอะไยท่านท่านเอียนท่านมากึ้นหลุดไปแล้วไปล้แ้นะกูบอกเลยปฏิหารจัดอ่ะโอ้ี้ กไปวัดโคนาเต้อื้โยนไปตูวลามไม่ถึงวะลืมไปตรงกลางเป็นโลดี้โห โอ้โหโนเโอ้โหโอ้โหโอ้โหเกมเฮียเอามการฟุตบอล่เ้ไปตองเรอีก่สอเมื่อกี้มั่วมาก เดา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 ไม่มีมุมอ่ะโอโะะ้โ,อโหปีกขวาต้องมีต้งว่าใช่ขาแล้วโอโ้โหเกียร์สวยแต่ว่าลาบิโอวอลหรือใครวะปีกขวามึงโดนปีกขวามึงเสียบประธานอะเซ็กซี่ไฟสวยงามไปครับอุสมัน ยี่สับอะไรไม่ไี้เรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ไม่เลยประธนคอนเต้เาคอนเต้เข้าทไว้ช็อปโอ้โหบางตัวไเลยแล้วทำไมลูกหมกเปลี่ยนเล่นลูกอากาศไม่ดีไม่ใช่เหรอ ครบกา่าัรราซาแล้วตาวิ่งว okay. ิ่งสยชีวิตเลยลูกชายงแล้วไม่เล่นเขาอ่ะจะยิงเร็วหรอ

เม่อกี้พูวอะไรนะเรเลอรโกอินมาร์ติสอะไรอ่ะ <c oughs> มีด้วยอ่ะเรเลอรโกอินมารติสอ่ะ <c oughs> ไม่รู้นักเต,ต็ส่วนใหญ่มันก็มาจาก, <c oughs> กบาซาร์อ,อ่ะมาริสไม่ใช่เหรอมีแอนมาริสมีมีโมลาต้าอดีตกับโรดี้อ่ะเราดีเห็นในสนามคร่าวๆ Is he up? And he read it w e l อ intercepting it. He just r มากินมึงน่าจ่ายข้างอะ่ะถ้าจ่ายข้างก็หลุดละได้ป่าวะไอ้ฮีดีเยาะล้องปันโอ้โหแล้วแล้วจะเป็นเกมสวนของสเปนทิมชาติสเปนออกข้างมา โอ้โหเดียเียวได้ถุเข้ามาโอ้โหเฮ้ยเดือดทแดงดีเงี้ยเดือดท้อสิอ่าอยู่ในอยู่ในกรอบอเอ มันไม่มันไม่จุดโทษมันไม่จุดโทษคนเอาแล้วไอ้การ์ฟเฮ้กูอ่ะในใจกูเขาว่าจุดโทษโฮ้ยมันไม่จุดโทษเฮ้ยระยะระยะยิงได้ครับ erm ย um ีวิทย์เป็นไงแหละ ระยะมันระยะมันวังผลได้ถือวเกอะไรของรานอะเฮ้ยไอเฮียดีเหียวดูเหล่าดูเหล่าประธานประานจ่ายจะประธานจ่ายไม่แม่นวะประานรับอลไม่ได้ เดี๋ยวมองกูมองแหละไม่ทำไมทำไมไม่จ่ายอ้อมให้ไอ้เป๊วิ่งวะความเร็วน่าจะพอนี่ความเร็วเหลือเฮ้ยครับเร็วมันน่าจะเหลือเหลือไอ้อ้อให้วิ่งอ,อง้อมอ่ะงงเหมือนกันทำไมไม่ทำ เอาจะิดมันกูกิ้งเลยเฮ้ย้ยเฮ้ย้ะไรเนี่ยมัวสัวชิบหายเลยไปบอลมันมาอยู่นี่ได้มเะเตะออกเลเมื่อกี้เกมมันเป็น

ไปแล้วท่านมั่นใจครับความเร็วผมมั่นใจว่าความเร็วท่านไม่มีใครตามท่านไอ้เหี้ยเลยไอเหี้ยกลัวเร็วกลัวแล้วถ้าแตะยาวไม่มีใครวิ่งตามทันแน่ไอ้คีบแบบไอ้คีบกอกเกม ตอกอีกไงถ้าเป็นกองหน้าแล้วก็ถ้าปยัดโยนมันอยู่ข้างหน้าไปอ้ยมันยาวไห้มันเฮ้ เ <Indonesia> ฮ้ยเฮียดิเฮียอะไรเฮ้ยดีวะไปแล้วดูแล้วเหลือตามึงก็กระตรงอะ ลูกหนึ่งนี่ไหมอะมาที่ไหนวะรูละ่ดีไมดีแก่รู้ละดู้ละดูละเลื่อยๆกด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 รูละดูละเนี่ยผ่านนาทียิ้มผ่าลูกเลยยุด้นะ ถึงละรู้วิธีแกละมันสายไปละรถฟ้าดิก็มาดิวะคนเยอะด้วยแล้วไงอ่ะกูอยากให้มันกลางทำไมอ่ะเอา ไอ้ย <mm um> ี่ห้อที่ทำฟังะได้เ no น yes ี่ยหวยว่าเก่งยี่ห้ออะไรเนี่ยใครให้มึงเกิดแบบว่าไอ้ขายให้กำเนิดมึงบอกว่านักเตที่หัวตัวเดียวเสียวทั้งลีกไปครับเฮ้ยไอ้เหี้ย เอ้เบสเบสเบสเบ่นฟเบานีกลับนาครับผมกิเลนเอยู่ไหเป